ชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุงเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอ
ใครนอกใครครับติดตามครับ เอาครับหมัดมาครับครับตอนนี้มา ไม่ต้องดูเชิงกันแล้วครับเพราะว่า
เป็นอะไร อยู่เฉยๆพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันทำคนอื่นเขาเนี่ยอยู่เฉยๆ เป็นอะไรมาตบหูเขาอ่ะ มันเป็นอะไร ไม่ต้องเลย ก่อนจะไปหาแม่หาแม่ก็มากวนตลอดเลย
แม่ยังตีไม่ได้กรรมการแกะแยกเอา
คนยาวของคนไหน
เอ็นจอยครับผม